สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่ก็เป็นคลิปพิเศษเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าผมจะไม่ได้มาสอนวาดนะครับ แต่ผมจะมาตัดเส้นแบบลวกๆให้ดูกันนะครับ <laughs> ก็ตัดเส้นแบบชิวๆเลยนะไปเรื่อยเปื่อยนะ เพราะว่าผมก็ได้ร่างโครงสีแดงไว้แล้วนะครับอ่าสำหรับตัวที่ผมจะมาร่างตัดเส้นให้ดูแบบชิวๆนี่ก็คือเจ้าตัวนอร์ตันนะครับ เอ่อเป็นร่าง hunter น่าจะชื่อว่า FoolsGold นะครับ ก็มาจากเรื่อง Identity V นะครับอ่า ก็ที่ผมต้องวาดตัวนี้เพราะว่าผมจะฉลองวันเกิดให้กับน้องเอ๋ยนะครับ <laughs> เพราะว่าน้องเขาเนี่ยค่อนข้างจะคลั่งไคล้ตัวนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับ <laughs> ถึงแม้ว่าเออ ผมจริงๆก็ไม่ต้องสอนวาดให้น้องเขาแล้วนะ เพราะว่าน้องเขานี่ก็วาดโอ้โหตัวนี้เยอะมากนะครับ ถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยนะ <laughs> ก็น้องเขาก็จะวาดไอ้เจ้าตัวนอร์ตันเนี่ยค่อนข้างจะดูหล่อน่ารักนะครับอ่าส่วนของผมนี่ <laughs> ต้องต้องทำใจนะ เพราะว่าในมุมมองของผมเนี่ยผมไม่ได้มองว่ามันหล่อหรืออะไรเลยนะครับเนี่ยผมก็สเก็ตมาแบบคร่าวๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันออกมาแล้วมันจะใช่หรือเปล่านะ เพราะว่าผมก็ไม่เคยวาดแล้วก็แทบจะไม่รู้จักเลย <laughs> ซึ่งน้องเขาไปหลงตรงไหนตัวอะไรเสน่ห์อะไรจากตัวนี้ที่ผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเห็นบอกว่าน่าจะเคยเล่นเกมนี้แล้วก็ติดใจแล้วก็ชอบใช้นะครับอ่าชอบใช้ตัวนี้เป็นตัวตัวเล่นนะครับ ไม่รู้เป็นตัวเล่นเป็นตัวอ่านอร์ตันหรือเป็นตัว hunter อะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ <laughs> อ่านี่ ผมก็พยายามจะวาดให้มันแบบอ่า คล้ายที่สุดนะครับ <laughs> ซึ่งมุมมุมมองของผมเนี่ยความน่ารักมันมันผมมองไม่ออก <laughs> ผมก็วาดได้แต่แกะตามที่เท่าที่ผมสังเกตเห็นนะอ่า นี่ครับ เวลาเราตัดเส้นเนี่ยเราก็พยายามตัดเส้นให้มันแบบอ่าตรงบริเวณใบหน้าเนี่ยเนี่ยเราต้องเน้นๆนะครับเนี่ยผมก็พยายามตั้งใจ ตัดตรงใบหน้าไม่ให้พลาดนะเพราะว่าที่อื่นจะตัดพลาดก็ช่างมันนะแต่ใบหน้านี่ห้ามพลาดนะเพราะว่าใบหน้านี่คือส่วนสำคัญที่สุดแล้วว่าตัวละครนี่จะดูดีหรือเปล่านะ อ่าเพราะมันเป็นหัวใจหลักเลยนะถ้าวาดหน้าพลาดนี่ผมจะขยำภาพทิ้งแล้วก็วาดใหม่เลยนะ <laughs> อ่านี่ส่วนส่วนอื่นนี่ถ้าเกิดวาดพลาดนี่ก็ถือว่าแถเนียนกันได้นะเพราะว่าไม่มีใครสังเกตเห็นนะอ่านี่เพราะว่าคนเราเนี่ยเวลาจะดูก็ดูตรงที่หน้าตาเนี่ยนะครับ เนี่ย ส่วนตัดเส้นนี่เราก็ไม่จำเป็นจะต้องตรงตามเส้นสเก็ตสีแดงนะเพราะว่าผมก็แค่ร่างโค้งไว้ชิวๆเฉยๆนะครับเออ ส่วนเวลาตัดเส้นเราก็ไม่จำเป็นต้องตัดตามเส้นสเก็ตที่เราสเก็ตเอาไว้นะครับเนี่ยผมก็มั่วๆเลยนะครับเนี่ยแค่ขีดไป อ่า ภาพนี้นี่ผมก็จะวาดเพื่อเป็นการเซอร์ไพรส์ให้กับน้องเอยเขานะครับ <laughs> เพราะน้องเขาชอบตัวนี้มากครับอ่าแล้วผมก็เลยเออในเมื่อวันเกิดน้องเขาแล้วนี่ผมก็เออวาดตัวที่น้องเขาชอบให้ดูนะครับอ่าแต่เป็นตัวสไตล์ของผมนะ <laughs> อาจจะไม่ค่อยถูกใจน้องเขาสักเท่าไหร่นะเพราะว่าผมไม่ได้มองว่ามันหล่อหรือมันเท่เลยอะ <laughs> เพราะผมไม่รู้จักนะครับเลยพูดไม่ออกนะว่าจะยังไงดีครับเนี่ยผมก็ขีดๆไปนะรายละเอียด detail ผมก็แกะมาไม่ค่อยแบบ ละเอียดเท่าไหร่นะเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานะเออฉะนั้นวาดได้ก็ถือว่าบุญแล้วนะ <laughs> นี่ผมก็อยากให้น้องเขาเนี่ยมีความมุ่งมั่นอ่ะในการวาดรูปไปเรื่อยๆนะครับซึ่งก็ จริงๆน้องเขาก็บ้าวาดรูปอยู่แล้ว <laughs> ที่สำคัญนี่น้องเขาค่อนข้างจะมีความสามารถหลากหลายนะอ่าโดยการที่สามารถที่จะเย็บปักถักร้อยทำเป็นตุ๊กตาได้นะครับอ่าที่ผมทึ่งเลยคือน้องเขาทำตุ๊กตาพิราบนะครับสามารถถักแล้วเอาไปบินโบยบินเล่นได้นะผมเหลือจะเชื่อเลยนะว่าน้องเขานี่ความสามารถนี่ค่อนข้างจะแน่นเลยนะ อืมจนปัจจุจนปัจจุบันนี้นะครับไอพิราบตัวนั้นนี่ มันก็ยังไม่เปื่อยเลยนะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าโคตรจะทน <laughs> โอเคครับนี่เนี่ยเวลาเราตัดเส้นนะครับเนี่ยเราก็ตัดเลยนะครับเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสเลยนะผมเห็นร่องร่างโครงผมก็ตัดตัดเลยนะเพราะว่าการวาดครั้งแรกนะแบบที่ผมบอกนะการที่วาดครั้งแรกนี่เราไม่จำเป็นจะต้องไปเน้นให้มันสวย เลิศหรูอลังการดีเด่นะเพราะว่ามันมีความผิดพลาดแน่ๆอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเวลาเราวาดครั้งแรกก็แบบผมเลยนะเนี่ยขีดๆเลยนะเนี่ยผมแทบจะไม่เล็งเลยรีบๆวายฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บไปเลยนะมีร่างโครงแล้วผมก็ใส่เลยเนี่ยครับตัวมันจะเป็นหินหินนะอย่างเงี้ยครับจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นแร่เหล็กนะครับผมได้ข่าวว่าไอ้เจ้าตัวนอร์ตันเนี่ยมันเป็นนักขุด นักขุดเหมืองนะอืมเป็นพวกหาแร่ธาตุอะไรสักอย่างนะครับ ตัวมันก็เลยเหมือนกับหลอมรวมกับธาตุเหล็กนะน่าจะเป็นแร่เหล็กหรือเปล่ามันมีแม่เหล็กไฟฟ้าดูดกันไปดูดกันมาได้นะเนี่ยมัน เนี่ยตรงท้องก็จะมีลักษณะเป็นรูนะครับแต่น้องเขาบอกมันเป็นโดนัท <laughs> เอาจริงๆผมก็ตกใจเหมือนกันนะอ๋อเขาเรียกว่าเป็นเจ้าชายโดนัทหรืออะไรสักอย่างนะเออ เนี่ยครับตรงนี้ก็จะเป็นโซ่นะครับอ่าผมก็วาดโซ่แบบง่ายๆไปนะครับเนี่ย เป็นร่องๆรูๆอาจจะไม่ค่อยละเอียดนะเพราะว่าโซ่ผมก็เบี้ยวไปเบี้ยวมานะ <laughs> ก็ฝีมือของผมมันเป็นฝีมือระดับลวกๆนะครับ วาดเน้นเอาสนุกนะครับสวยนี่มาทีหลังนะฮะอ่าคือช่องผมนี่เน้นวาดให้มันสนุกนะไม่ใช่เน้นวาดให้มันสวยเลิศเลออะไรประมาณนี้นะ คือให้มันดูคล้ายๆดูแบบสวยแบบพอประมาณก็พอนะครับไม่ไม่อยากให้มันสวยเยอะเดี๋ยวมันจะวาดนานแล้วก็ซีเรียสนะอ่า นี่หลักคิดของผมก็คือถ้ายังวาดลวกๆได้สวยไม่ได้ก็อย่าไปวาดจริงๆเลยนะ อ่า มันทำให้เรารู้สึกว่าเออเราไม่จำเป็นจะต้องไปเรายังไม่ถึงขั้นที่ต้องวาดให้มันสวยนะอ่าถ้าตราบใดที่เรายังวาดลวกๆแล้วยังดูไม่ดีนะอ่าฉะนั้นถ้าเราวาดรูปลวกๆแล้วดูดีไร้ข้อผิดพลาดนะครับอ่าเราก็สามารถจะไปตั้งใจวาดให้มันสวยยิ่งกว่านี้ มันก็จะพัฒนาฝีมือได้มากกว่านะ ถ้าขืนเราไปวาดตั้งแต่ที่เรายังวาดไม่เป็นอย่างเงี้ยแล้วไปทำให้มันสวยหรือยากนะมันจะยิ่งทำให้เราท้อนะแล้วก็ไฟมอดนะครับอ่าฉะนั้นก็ค่อยๆเป็น step ไปนะครับ เนี่ยผมก็วาดรายละเอียดง่ายๆไปก่อนนะไม่ต้องยุ่งยากเนี่ยนี่ก็คือช่วงขาเนี่ยตัดๆไปเลยนะครับ เป็นกางเกงเนี่ยมันจะขาดยุบยับยุบยับอะไรโอ้โหเนี่ยผมก็ขีดๆมั่วเลยนะเนี่ยผมผมร่างแบบ เขาเรียกว่าแทบจะไม่เล็งเลยนะเนี่ยไอ้ตรงนี้มันก็คืออะไรไม่รู้เหมือนกระติกน้ำนะครับ ซึ่งเป็นกระติกน้ำหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะมันเหมือนกาน้ำเหมือนอะไรเป็นแท่ง หรือว่ามันเป็น ที่รดน้ำก็ไม่รู้นะ <laughs> เออถ้ามันเป็นนักขุดแร่ผมว่านี่น่าจะเป็นกระติกน้ำนะแต่ทำไมมันมีมีอ่ามีตรงปากมันยาวๆอย่างนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะเนี่ยหรือมันจะไปรดน้ำต้นไม้ผมก็ไม่แน่ใจนะ <laughs> เอามาวาดต่อครับเนี่ยผมก็ตัดเลยนะครับเนี่ยแค่เนี้ย อืมแล้วต่อไปก็เป็นแขนอ่า แขนก็เนี่ยครับเป็นมันเป็นหินนะครับทั้งตัวมันเหมือนกับเป็นหินแร่เหล็กอะไรเลยนะครับ นี่ผมก็จะวาดเป็นก้อนๆกลมๆเนี้ย ใส่ๆไปเลยนะครับ เนี่ยมันจะแตกๆแล้วก็หินมันก็เหมือนกับไร้ซึ่งแรงโน้มถ่วงนะครับมันลอยได้นะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆนิ้วมือนะครับก็วาดๆเป็นก้อนๆไปครับอย่างนี้ครับ นี่แล้วนี่เราก็จะได้ภาพฉลองวันเกิดให้กับน้องเออแล้วนะครับ <laughs> ก็คิดว่าหล่อแล้วกันนะ <laughs> ทาถูทาถูด้วย lilac ให้ผิวสีสาดโปะ silver grey เป็นเฉดเงาลงไปให้ดูเฟี้ยวฟ้าวละเลงเสื้อให้มือหยิกด้วย moss green แต้มสี sand มั่วๆลงไปจะดูคล้ายๆไฮไลท์แสงสะท้อน เคลือบ warm grey อีก layer ให้เละตุ้มเป๊ะไม่ต้องกลัวเลอะใช้ silver เติมส่วนที่เป็นโลหะหนักบวก sand อีกนิดจะได้คล้ายขี้สนิมมั้งนะแร่เหล็กฉูดฉาดด้วย purple แต้มแสงสะท้อนหลอกตาใช้ light blue เท่านั้นผสม warm grey จะดูคล้ายแร่โลหะก็เนียนๆไป ลงสีดำเท่าที่พอใจก็พออย่าใช้เยอะเดี๋ยวมันจะหมดได้เฮ้ยเดี๋ยวมันดูหล่อกว่าคนวาดได้ไงวะ
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.